สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามชมโปรแกรมการแข่งขันศึกฟุตบอลยูโรป้าลีกฤดูกาล 2024-2025 รอบลีกเฟสนัดที่ 7 นะคะ คืนวันอังคารที่ 21 มกราคม 2568 กาลาตาซารายพบกับดินาโมเคียฟในเวลา 22:30 น.คืนวันพุธที่ 22 มกราคม 2568 เบซิกตัสพบกับแอตเลติกบิลเบาในเวลา 22:30 น.ส่วนคืนวันพฤหัสบดีที่ 23 มกราคม 2568 คู่ที่จะลงทำการแข่งขันในเวลา 24:45 น.ได้แก่คาราบักพบกับ FCSB ฮอฟเฟนไฮม์พบกับสเปอร์ วิกตอเรียเพลเซนพบกับอันเดอร์เลช มาโมพบกับ FC ทเวนเต้ เฟเนบาเช่พบกับลียง ปอโต้พบกับโอลิมเปียกอส โบโดกลิมพบกับมัคคาบี้เทลอาวีฟ อาเซตอักมาพบกับ RS โรมาขณะที่คู่ซึ่งจะลงทำการแข่งขันในเวลา 3 นาฬิกาได้แก่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับเรนเจอร์ส แฟรงก์เฟิร์ตพบกับเฟเรนวารอส ยูนิยงแซงซิลัวพบกับบรากา รีกาสพบกับอาแจ็กซ์ PAOK พบกับสลาเวียปราก ลูโดโกเรสพบกับมิทิลแลนด์ ลาซิโอพบกับเรอัลโซเซดาดและเอฟบอกพบกับนีส ทั้งนี้นะคะคุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขันผลการแข่งขัน ตารางคะแนนรวมทั้งข่าวสารความเคลื่อนไหวศึกฟุตบอลยูโรป้าลีกฤดูกาล 2024-25 ได้อย่างครบถ้วนเลยค่ะ ผ่านทาง Sportbar News Channel